ละเขาช่วยให้คุณได้ฝึกเรื่องภาษานะคะ 2ถ้าหากว่าคุณฝึกงานแล้วเนี่ยคุณทำงานดีนะคะ
ที่ดีที่สุดต้องมีสะดุดต้องมีหลงทาง
Hello folkens <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> คลิปนี้นะคะป้าย่าจะมาต่อเนื่องการทำงานของป้าย่านะคะ อย่างที่ป้าย่าบอกเนาะป้าย่าไปเข้าคอร์สของ NAV นะคะ สวัสดิการ ของ นอร์เวย์นะคะ หน่วยงาน NAV เนี่ยเขาจะดูแลเรื่องต่างๆของ รวมๆในประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องโรงเรียนเรื่อง หลายๆเรื่องนะคะ พวกสวัสดิการต่างๆที่เขาดูแลนะคะ คุณไม่มีงานคุณก็ไปหา NAV คุณไม่มีเงินคุณก็ไปหา NAV คุณเลิกกับสามีคุณก็ไปหา NAV คุณมีลูก คุณก็ต้องติดต่อกับ NAV นะคะ <laughs> NAV เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างของนอร์เวย์ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ NAV ป้าย่าได้โอกาสจาก NAV เนาะ ได้ไปฝึกงานกับ NAV เขาเรียกว่าฝึกงานผ่าน NAV นะคะ คือเราไปฝึกงานกับกิจการหรือว่าบริษัทที่เราติดต่อไว้เนี่ย แล้วคนที่จ่ายเงินเราก็คือ NAV แต่ รายได้เราจะได้ไม่เยอะนะคะ มันจะได้แค่ ต่อบอกได้หรือเปล่านะ ได้300กว่าโคนนะคะ เกือบ400โคนแล้วกันขาดอยู่2โคนเนาะ นั่นแหละก็คือเป็นเราทำงานทั้งวันนะคะ 7ชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่สมมุติว่าเมืองไทยเนาะ 8โมงถึง5โมงเนี้ยก็คือเขาจ่ายให้400แค่นี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้อะไรเลยนอนตีพุงเล่นๆอยู่ที่บ้านเนาะ <laughs> อยากได้งาน โอ้ยไม่ได้เลย ได้400ก็ยังดีทำงานหนักหน่อยนะคะ ทำงาน double หน่อยแต่ก็ยังได้เงินเนาะ ได้เงินเดือนคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ 1,200 1,300 นะเนาะ มันก็ยังได้ค่ากับข้าวเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถือเป็นโอกาสนะคะ ในการที่ถ้าเราได้ไปฝึกเนี่ย ทำไมนะเขาถึงช่วยให้ฝึกงาน เพราะว่าหนึ่งละเขาช่วยให้คุณได้ฝึกเรื่องภาษานะคะ สอง ถ้าหากว่าคุณฝึกงานแล้วเนี่ย คุณทำงานดีนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ จ้างคุณต่อ นั่นน่ะ นับเขาจะผลักดันตรงนี้ เท่ากับว่า เขาได้ช่วยเรา double ได้เรื่อง เรียนภาษาแล้วก็เรื่องการหางานเพราะว่าถ้าเราได้งานนับเขาก็จะหมดภาระเขาหมดหน้าที่ เพราะว่าต่อไปมึงก็ไปติดต่อเจ้าของกิจการเอง ได้เงินเดือนมาจากนู่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากที่ป้าย่าฝึกงานไปได้ มันเหลือแค่เดือนอาทิตย์เดียวเนาะ <laughs> อาทิตย์เดียวที่ป้าย่าต้องฝึกงาน ทีเนี้ย พอไปฝึกกับเขาอ่ะป้าย่าก็แสดงศักยภาพเต็มที่เลย <laughs> กูทำเต็มที่อ่ะ <laughs> ทำเต็มที่จนแบบว่าหัวหน้าที่ป้าย่าฝึกงานด้วยเนี่ย เขาจะพักร้อนนะคะเขาก็เลยบอกว่า คือเขาคงจะปัดตูดให้ป้าย่าแล้วแหละว่าเขาไม่มีงานให้หรอกเพราะว่ามันเต็มนะคะมันเต็มเขาก็ไม่มีงานให้แต่เขาจะพักร้อนเขาก็เลยจะคืนกำไรให้ป้าย่าหน่อยเขาก็ให้งาน <laughs> ให้งานป้าย่าคือให้ทำแทนเขานั่นเองนะคะเขาบอกว่าฉันจะพักร้อนอาทิตย์หนึ่งเธอมาทำแทนฉันได้ไหมโอ้ยพระเจ้ารีบตอบตกลงเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าเขามากๆนะคะให้โอกาสในการฝึกงานแล้วยังให้งานเราด้วยนะคะถึงจะเป็นอาทิตย์เดียวนะป้าย่าเก็บกระดาษแผ่นนั้นไว้ด้วย <laughs> งานครั้งแรกทำคนเดียวด้วยนะคะแล้วก็ได้ทำรอให้จนหัวหน้ามาแล้วหลังจากนั้นป้าย่าก็สิ้นสุดกับการฝึกงาน พอสิ้นสุดหัวหน้ากลับมาทำงานแล้วเขาก็นัดป้าย่าไปคุยเขาบอกว่า เธอชอบไหมจะใช้คำว่าชอบงานไหมก็ไม่ได้เนาะเขาก็ถามว่าเป็นยังไงโอเคไหมกับงานนี้นะคะป้าย่าก็บอกว่าก็โอเคนะฉันก็หางานอยู่ฉันทำอะไรก็ได้ที่ มันมีโอกาสที่จะได้งานต่อไปเขาก็เลยถามป้าย่าว่าอยากไปเรียนเอาประกาศนียบัตรไหมเพราะว่าฉันดูแล้วเธอก็ ทำงานค่อนข้างดีนะ ใช้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยไปเฮ้ยหูผึ่งเขาบอกว่าไปเรียนหูผึ่งเลยไปเรียนเพราะว่าหนึ่งการเรียนเอาใบประกาศของที่เนี่ยคุณต้องจ่ายเงินเองนะคะถ้าคุณอยากได้นะคุณต้องไปจ่ายเงินเองแต่ถ้าเราเรียนผ่านนับอีกแล้ว <laughs> เด็กหญิงนับ <laughs> เดี๋ยวป้าย่ามีลูกป้าย่าจะ ตั้งชื่อเด็กหญิงนับแล้ว นั่นแหละถ้าเราเรียนเนี่ยเราเรียนฟรีนะคะถ้าเราไปจ่ายเองก็ประมาณ20,000กว่าก็ประมาณแสนแสนแสนบ้านเราอะคอร์สเดียวนะคะ1ปีแล้วก็ กับการเรียนทฤษฎี1ปีแล้วก็ไปเรียนปฏิบัติ5ปีนะคะอ้าวยังไม่เฉลยเลยใช่ไหมคืองานอะไร <laughs> งานขัดส้วมนั่นเองจ้าเพื่อนๆ <laughs> ใช่แล้วค่ะป้าย่าทำงานทำความสะอาดนะคะถามว่าทำความสะอาดเนี่ยเหนื่อยไหมก็บอกตรงๆเลยว่าสำหรับป้าย่านะเหนื่อยนะคะ แต่เราก็ต้องทำงานของเราที่เราได้รับผิดชอบให้เต็มที่เพราะว่าหลังจากที่หัวหน้าเขาถามว่าโอเคไหมอยากได้ใบประกาศไหมป้าย่าไม่มีหนทางอื่นแล้วแบบไม่ใช่ว่าไม่มีหนทางอื่นแล้วคือป้าย่าก็คิดว่า เอาไงดีวะตอนนั้นก็ดีใจนะเออเอาไงดีวะเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากไปทางนู้นแต่ว่าโอกาสมันมาทางนี้เอาโอกาสก่อนไหมป้าย่าก็เลยตอบตกลงเขาแล้วเขาก็เรียกนาฟแล้วก็หน่วยงานนาฟแล้วก็โรงเรียนกับ หน่วยงาน ที่ป้าย่าทำงานด้วยเนี่ยมาคุยกัน3คนในโครงการหนึ่งนั่นแหละก็เลยเกิดมาเป็นป้าย่าต้องได้เรียนฟรีนะคะในส่วนของ ใบประกาศนี้ยังไม่จบค่ะเหลือปีนี้ถึงธันวานี้ก็จบแล้วแล้วก็จะสอบแล้วก็จะได้ใบประกาศนียบัตรวิชาชีพการทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย การทำความสะอาดในนอร์เวย์ไม่ใช่จะ โอเคล่ะใครๆก็ทำได้แต่ถ้าหากคุณจะทำงานในส่วนของรัฐนะคะถ้ามีใบประกาศนียบัตรวิชาชีพยืนยันว่าคุณจบหลักสูตรมาคุณผ่านความรู้เรื่องการขัดส้วมการเปล่ามันมีมากกว่านั้นมันมีมากกว่านั้นพอไปเรียนแล้วมันมีมากกว่านั้นนะคะ แล้วเขาก็จะปรับเงินเดือนขึ้นฐานเงินเดือนตอนนี้ป้าย่าก็ได้เฉลี่ยแล้วก็ได้5ถึงไหมอ่ะ ชั่วโมงละอ่ะก็เยอะอยู่นะคะเยอะเยอะ นั่นแหละแล้วทีเนี้ยถ้าเราได้ใบประกาศมาเนี่ยเขาจะอัพขึ้นให้ถือว่าคุณได้ผ่านการเรียนการรู้มานะคะการไปศึกษานะคะมีการศึกษามาเขาก็จะอัพให้จากที่จะได้ วันละ600-700ก็จะได้เป็นวันละ800-900อะไรอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่วัน ชั่วโมงตีเป็นเงินไทยนะคะ <laughs> ตีเป็นเงินบ้านเขาก็ไม่ถึงนะคะตีเป็นเงินไทยก็800-900อะไรอย่างนี้ต่อชั่วโมงนะคะถ้าเราได้ใบประกาศมานะนั่นแหละมันก็จะสูงขึ้นแต่ตอนนี้ค่าเงินมันตกก็อาจจะป้าย่าก็พูดเวอร์ไปเนาะก็อาจจะ600-700ตามค่าเงินนั่นแหละค่ะฉะนั้นนะคะ ป้าย่าอยากแนะนำน้องๆที่มาใหม่อย่างนี้นะคะว่า งานทำความสะอาดน่ะมันค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างที่จะใช้ร่างกายเราทุกส่วนของร่างกายเรานะคะแล้วหลังจากที่เราทำงานเนี่ยทั้งวันน่ะมันทำทั้งวันจริงๆนะคะยิ่งถ้าคุณได้งานเต็มร้อยอย่างเงี้ยคุณทำตั้งแต่7 โมงถึงบ่าย 3นะคะ ทั้งวันก็จะหมดแรงเหมือนป้าย่ากลับมาบ้านเนาะหมดแรงต้องมาทำกับข้าวทำงานบ้านอะไรเยอะแยะใช่ไหมคะนั่นแหละป้าย่าก็หมดแรงเลยจริงๆ จะ ได้พักหน่อยก็เสาร์อาทิตย์เนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า เรามานั่งทบทวนว่าเฮ้ยเรามาถูกทางไหมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราคิดว่าเราจะไปทางอื่นเราทำไมไม่ไปแต่ทีเนี้ยอย่างที่ป้าย่าบอก ถ้ามีโอกาสนะคะถ้ามีโอกาส ให้แนะนำว่าให้ไปเรียนทางอื่นนะคะถ้ามีโอกาสนะป้าย่านี่ไม่มีโอกาสเลยอย่างที่บอกไปติดต่อขอฝึกงานตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย เขาก็บอกว่าหัวหน้าไม่อยู่สุดท้ายก็คือไม่ได้สักที่เลยก็คือเขาไปวันหยุดกันหมดนะคะ ฉะนั้นป้าย่าก็เลยอยากแนะนำน้องๆมาใหม่ๆนะคะ หรือว่าใครที่ผ่านเข้ามาแวะมาฟังป้าย่าเนาะว่าถ้าหากมีโอกาสนะคะ ก็ให้ไปขอฝึกในด้านของ มันก็จะมีนะหนึ่งพี่เลี้ยงเด็กครู barnehage นะคะ คืออนุบาลนะคะ ดูแลเด็กอนุบาลนะคะ ก็ได้ฝึกภาษาเหมือนกัน 2ดูแลคนป่วยนะคะ ดูแลคนป่วยก็ได้ฝึกภาษานะคะ สาย helse นะคะ สายสุขภาพนะ แล้วอีก ด้านอื่นก็มี ถ้าในส่วน ป้าย่าคิดไว้อยู่นะว่าด้านอื่นมันมีอะไรอีกวะอย่างเงี้ยมันก็มีนะคะ แต่ว่าในส่วนเมืองป้าย่าอยู่มันเมืองเล็กมาก แล้วมันโอกาสไม่มีเลยนะ ฉะนั้นคว้าม็อบได้ก็คว้าม็อบไว้ก่อน จองเลยห้องน้ำนี้ของฉัน <laughs> ของกูกูจะล้าง <laughs> นั่นแหละนะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ได้ง่ายเลย สำหรับป้าย่านะ คนอื่นก็โอ้ยไม่อะไรมากอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วป้าย่าว่ามันเหนื่อยนะ เหนื่อยจริงๆป้าย่ายังมีแบบใจก็ออกบ้างแล้วเหมือนกัน ก็เอ้ยเหนื่อยจังเลยไม่ ก็คุยกับลุงว่า เอ้ยจะเอาไงดีป้าย่าเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทำงานจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์เงี้ยทุกวัน ตั้งแต่เช้ายันเย็น เช้ายันบ่าย เลิกบ่ายสามนะคะ เข้า7 โมงเลิกบ่ายสามอย่างเงี้ย มันก็เหนื่อยเนาะ ก็รอดูว่าอนาคตมันจะเป็นไง เพราะป้าย่าแก่แล้วไม่อยากไปเริ่มต้น เพราะว่าถ้าไปเรียนก็ต้องไปเรียนอีก อ้อแล้วที่สำคัญเลยนะ ใบเบิกทาง เรื่องการเรียน เดี๋ยวเนี่ยป้าย่าเฉลยแล้วว่าป้าย่าทำงานอะไร เดี๋ยวต่อไปจะมาแชร์เรื่องต่างๆต่อนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการทำงานเพิ่มนะคะ แล้วเรื่องการเรียนนะคะ สำคัญมากเป็นใบเบิกทาง ถ้าป้าย่าได้ยินมานะ ถ้าคุณจะไปในส่วนของ บ้านโรงเรียนอนุบาลหรือว่าทำ สายดูแลคนแก่อะไรอย่างเงี้ยผู้ช่วยพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องผ่านการ พูดการ ฟังการเขียนอะไรของภาษา norsk นะเป็น B1 B1 นี่คือระดับยากนะคะ คุณต้องสื่อสารภาษา norsk ได้เข้าใจอย่างมากนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ เพื่อนๆ ที่ยังมองหาโอกาสในการทำงานนะคะ คือถ้าเราไม่หมิ่นแล้วก็ไม่ เลือกงานก็ ไม่ยากจนไม่เดือดร้อนนะคะ เราก็มีภาระเราก็จะได้รับผิดชอบภาระของเราไป ก็เอาไว้ก่อน โอกาสมาก็คว้าไว้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen.
มุมหน้าต่างที่ทำงานจ้ะ